สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีอยู่ด้วยกัน สาม ลัคนาราศีนะคะที่มีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่ที่ดีและมีฐานะความเป็นอยู่ที่ร่ำรวยแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะมีดวงดาวใหญ่ๆหลายๆดวงเลยนะคะมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีก็จะมีนะคะดาวพระพฤหัสดาวพระราหูและดาวมฤตยูและเมื่อดวงดาวต่างๆเหล่านี้นะคะมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีย่อมส่งผลมากๆเลยนะคะต่อทุกๆลัคนาค่ะในคลิปนี้เราก็จะมาพยากรณ์ชาวลัคนาราศีมิถุนซึ่งชาวลัคนาราศีมิถุนก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและที่สำคัญมากๆนะคะเวลาเกิดด้วยค่ะก็จะมีความใกล้เคียงและแม่นยำกับดวงชะตาของท่านมากที่สุดค่ะส่วนถ้าท่านใดนะคะไม่ทราบว่าท่านเกิดที่เวลาอะไรก็ดูในลักษณะของวันที่และเดือนค่ะก็คือท่านที่เกิดในช่วงของวันที่ สิบห้า มิถุนายนไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมก็สามารถเข้ามาดูในคลิปนี้ได้เลยนะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะในวันที่ สามสิบ มีนาคมปี หกห้า ที่ผ่านมาไม่กี่วันมานี้นะคะดาวพระราหูค่ะก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพโชคลาภของท่านแล้วก็ได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆดังนั้นนะคะตลอดระยะเวลาประมาณหนึ่งปีครึ่งนะคะท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีมิถุนมักจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภเสมอๆโชคลาภตรงนี้นะคะอาจจะไม่หมายถึงสิ่งของหรือการเงินอย่างเดียวนะคะอาจจะหมายถึงโอกาสดีๆสำหรับท่านก็เป็นไปได้นะคะและในวันที่ แปด เมษายนปี หกห้า นี้เช่นเดียวกันค่ะดาวพระพฤหัสนะคะก็โคจรย้ายมาอยู่ในภพการงานของท่านและก็ได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในช่วงของปีนี้ถ้าจะพูดไปตามดวงดาวนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนมักจะมุ่งเน้นโฟกัสไปที่การงานเสียมากกว่านะคะการงานและรายได้ต่างๆมากกว่าที่จะไปมุ่งเน้นในเรื่องของความรักแต่เมื่อดวงดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะเขามีความหมายถึงความสำเร็จและความสมหวังเมื่อโคจรมาได้เด่นดีเช่นนี้ก็จะเกี่ยวเนื่องกับการงานของท่านและตรงนี้นะคะจิราก็จะชี้ให้ท่านเห็นว่าเกี่ยวเนื่องกันอย่างไรนะคะเมื่อดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะหมายถึงการงานของท่านการงานของท่านมีความมั่นคงและเด่นดีมากๆในช่วงปี หกห้า นี้และดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะเขามีความหมายอีกภพเรือนหนึ่งก็คือภพปัตตนิภพปัตตนิก็หมายถึงนะคะเพศตรงกันข้ามหมายถึงความรักความผูกพันหมายถึงหุ้นส่วนหมายถึงบริษัทห้างร้านต่างๆที่ท่านผู้ชมไปมี connection ด้วยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในปีนี้เมื่อดาวพระพฤหัสโคจรไปได้เด่นไปได้ดีอย่างนี้ การงานของท่านมีความมั่นคงนะคะ ท่านจะทำอะไรนะคะ ท่านก็จะประสบความสำเร็จไปในทุกๆเรื่องเลยค่ะ จับอะไรก็ประสบความสำเร็จทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง และอย่าลืมตรงจุดนี้นะคะ ดาวพระพฤหัสหมายถึงนะคะ หุ้นส่วนของท่านด้วย ท่านก็จะได้หุ้นส่วนที่ดีมีความมั่นคง มีความน่าเชื่อถือในวงธุรกิจนั้นๆ หรือถ้าท่านไปทำในบริษัทห้างร้านต่างๆ บริษัทห้างร้านต่างๆ นั้นก็มีความมั่นคงในฐานะความเป็นอยู่ และมีความมั่นคงในฐานะการเงิน ดังนั้นการงานของท่านย่อมมีความมั่นคงเมื่อได้บริษัทที่เด่นดี จริงไหมคะ และในขณะเดียวกันนะคะ ในภพปัตตนินี้ยังมีความหมายถึงความรักความผูกพันหมายถึงเพศตรงกันข้ามในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ประมาณหนึ่งปีค่ะ ท่านผู้ชมก็มีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้เจอคนที่เป็นเนื้อคู่ของท่าน คนที่จะมีบุคลิกที่ดีสง่างามนะคะ เป็นคนที่พูดจามีเหตุมีผล ถึงแม้บางครั้งเขาจะดูอายุไม่มาก แต่เขาก็จะทำตัวให้ภูมิฐานพูดจาน่าเชื่อถือและก็ไว้วางใจได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็เป็นคนมีเหตุผลมีมโนธรรมมีมโนจิตค่ะ และตรงจุดนี้นะคะ จิลาอยากให้ท่านผู้ชมลองสังเกตนะคะ คนที่เข้ามานะคะ อาจจะอยู่ในที่ทำงานของท่าน คนที่เข้ามานี้นะคะ อาจจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานที่ท่านทำนั่นเองค่ะ หรือ ถ้าท่านใดนะคะ ที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ คู่ครองของท่านก็จะช่วยในหน้าที่การงานคอย support ท่านไปเป็นอย่างดีเลยนะคะ ทั้งคู่ครองและคนรักของท่านนะคะ และตัวท่านเองนะคะ จะประสบความสำเร็จจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการทำงาน แล้วก็การงานนั้นก็จะเจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ และเมื่อดาวพระพฤหัสโคจรไปได้เด่นไปได้ดีเช่นนั้นนะคะ ไม่ได้ส่งผลดีเท่านั้นนะคะ ดาวพระพฤหัสดวงนี้ก็ส่งผลมาจนถึงเรื่องบ้าน เรื่องรถและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็มีความมั่นคงโดดเด่นในบางท่านนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่ซื้อที่ซื้อทางเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้ ในเมื่อดาวพระพฤหัสหมายถึงเพศตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ คนที่เข้ามาในชีวิตของท่านนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีการงานที่มั่นคง มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงเด่นค่ะ และในตรงจุดนี้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะหมายรวมไปถึงนะคะ เขาก็จะมีอสังหาริมทรัพย์ที่มั่นคงเช่นเดียวกัน มีบ้านมีรถ ในเมื่อนะคะ การงานก็เด่นดีเช่นนี้นะคะ การเงินก็ต้องมีมากพอสมควรนะคะเพราะการเงินการงานแม้กระทั่งรวมไปถึงอสังหาริมทรัพย์ก็นำมาซึ่งการเงินนั่นเองค่ะ ถ้าไม่มีเงินก็ซื้อตรงจุดนี้ไม่ได้นะคะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะ ว่าชาวลัคนาราศีมิถุนในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า เป็นดวงที่ค่อนข้างที่โดดเด่นมากๆนะคะในจำนวนสิบสองลัคนาราศีไม่ว่าจะเป็นการงานของท่านมีความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นโชคลาภของท่านเข้ามาอย่างเนืองนองนะคะและมักจะได้มาอย่างง่ายๆหรือไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยอะไรก็เข้ามาหรือบางครั้งท่านก็อาจจะได้โชคได้ลาภแบบไม่คาดคิดก็เป็นไปได้รวมไปถึงความรักความผูกพันก็โดดเด่นมากๆนะคะความรักของท่านมีความมั่นคงคนที่เข้ามาก็มีฐานะความเป็นอยู่ที่ร่ำรวยแต่อย่างไรก็ตามนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีมิถุนมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ไปปรับกับชีวิตของท่านไปปรับกับการงานของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ๋อและก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ